สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับผมพามาชมตัว Toyota Prerunner ตัวสูง Revo นะครับ คันนี้ป้ายแดงออกศูนย์เลยนะ ล้อเดิมเป็น 17 กับยาง 265 6 57 นะครับ คันนี้ทำการจัดยัดล้อใหม่เป็นล้อ Te37 นะครับสีดำเงารัดด้วยยาง AT นะครับ265 60 18 นะครับ ล้อจะเป็นขอบ 18 กว้าง9 off 0 ยาง 265 นะครับ มิติล้อจะ พอดีซุ้มเป๊ะไม่ล้นเลยนะ คือตัว เขาเรียกว่า โป่งซุ้มล้อสีดำเนี่ยมันช่วยให้ล้อที่อยู่ ล้อที่เห็นด้านหน้าเนี่ยมันพอดีเป๊ะเลยมันไม่ล้นเลย คือมันพอดีด้วย พอดีกว่าตัวที่เป็นไม่มีโป่งดำนะถ้าเป็นไม่มีโป่งดำมันจะล้นนิดๆนะครับอันนี้มีโป่งดำช่วยก็เป๊ะเลยสวยจัดนะครับ ความสูงเดิมโรงงานเดี๋ยวผมให้ดูรอบคันอีกรอบหนึ่งนะครับให้ดูด้านหลังด้วยนี่คือสูงเดิมเลยนะครับแต่งมาแบบ เพิ่งวิ่งจากศูนย์เลยคันนี้ ด้านหลังก็พอดีเป๊ะนะครับกับซุ้มล้อสีดำนะครับ แต่ถ้าเป็นซุ้มล้อที่ไม่มีสีดำผมว่าก็อาจจะปิ่มๆนะอันนี้แต่อันนี้คือแบบพอดีเป๊ะ ขอบ 18 ว่าง9 off 0 กับยาง 265 60 นะครับเป็นยาง AT Monster AT3 นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ เดี๋ยวให้ดูล้อด้านหลังก่อนนะครับ ว่าสูงประมาณไหนนะครับกับตัวยาง 265 60 นะครับ 5 นิ้วโอ้โห จากนี่ถึงนี่นะ ถ้าเทียบเป็นนิ้วมืออยู่ประมาณ9นิ้วมือนะครับความสูงเดิมโรงงานอยู่ที่9นิ้วมือกับ265 60 18 นะ9นิ้วมือใช้งานบรรทุกได้เต็มที่นะครับสบายๆในส่วนของด้านหน้า เหมือนกันนะครับ เดิมโรงงานเลี้ยวไม่ติดนะ5นิ้ว6นิ้ว7ประมาณ6ถึง7นิ้วมือนะครับตัวนี้อยู่ประมาณ7นิ้วมือ หมายความว่าด้านหลังจะสูงกว่าด้านหน้าอยู่ประมาณ2นิ้วได้นะครับ เมื่อกี้ทำการเลี้ยว test ทั้งหน้า และ test ด้านหลังสบายๆไม่ติดนะครับกับยาง AT นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูล้ออีกทีหนึ่งนะนี่ ให้ดูทรงอีกทีหนึ่งเต็มลำนะครับคันนี้จบอยู่ที่นะครับ ล้อจะเป็น Te37 งาน MK นะครับยางจะเป็น Monster Raiden นะครับของ Lenso AT3 นะครับ คันนี้จบอยู่ที่ 31,000 บาทนะครับล้อตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สวยๆเลยเดี๋ยวไปดูล้อกับยางใกล้ๆดีกว่าไป มาต่อกันที่ตัวล้อ Te37 งาน MK Sport นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุด Milling ขอบนะครับ ตัวหนังสือหยอดเงินนะครับ เลเซอร์เงิน นี่นะครับ MK Racing นะครับ แล้วก็ Milling ขอบรอบๆเลยนะเห็นนะ เนี่ยรอบๆขอบเนี่ย Milling ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ล้อเปล่าอยู่ที่ 18,000 นะครับ ราคาอยู่ที่ 18,000 นะ จะแพงกว่าตัวธรรมดานิดนึง 500 นะครับ แล้วก็ใส่ฝากลางให้นะครับน็อตจะเลือกลูกค้าเป็นน็อต เป็น น็อตเหล็กชุบโครเมียมจะให้เข้ากับตัวนี้นะครับ มิติมันจะเข้ากันเลย แล้วก็มาตัดด้วยตัวหนังสือสีขาว กับตัวไรเดนนะครับไรเดนไทนี่นะครับ Monster นะครับผมตัวนี้เป็น AT3 นะครับนำเข้าโดย Lenso นะครับ AT3 ดอกยางจะเป็นลายที่แบบว่า AT กึ่งถนนดำกึ่งถนนดินนะครับ ลุยๆ แต่เสียงเงียบไม่ดังมากนะครับ มีตะกุยข้างไม่เยอะมากนะครับ เสียงเงียบแน่นอนเพราะว่า ดอกล่างข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะถี่นะครับ ไม่ห่างมากเกินนะครับ มีริมกาดอมขอบล้อเข้าไปหายเลยนะ แก้มขึ้นตรงนะครับ แล้วก็องศาดึงหลบเข้าไปด้านในนะครับ ตัวหนังสือตัวนูนขาวใหญ่นะครับนี่ ยางตัวนี้ราคาไม่แพงมากนะครับ เส้นหนึ่งประมาณ 3,000 กว่าบาทเองนะครับ 3,500 ประมาณนี้ไม่เกินนะครับ ยาง 18 นะ ใส่แล้วก็จะอมสวยประมาณนี้กับล้อ Te37 สเปคนี้ 31,000 จบเลยนะ โอเค ล้อยางประมาณนี้นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะ เบอร์โทรด้านบนขวามือ 094 นะครับ 540 9999 สวัสดีครับ